ต่อราคากันอยู่ แม่ลูก
บ้านเดียวกันนั่นล่ะ
แม่ลูกลูกแม่บ่น้อง
ลูกแม่ครับ
สวยปะ
เออ
ใส่ไหม
นี่ค่ะลูกมัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ไปเบิ่งก่อน ว่าสิกลับบ้านแล้วก็เลยเอาจะคลิปก่อน ลูกแม่แม่ลูกลูกแม่เปิดเท่าไหร่ลูก
ค่ะ
อยากได้เท่าไหร่ครับ
ลูกนี่เพิ่นว่าอยากได้สิบสอง
หมื่นสอง
แม่น
เฉพาะลูก
นี่ลูกมันนั่นเลย
ลูกเท่าไหร่
ลูกบ่ลูกขายหมื่นสอง
อ่าสิบสอง
คมนี่เท่าไหร่ครับ
พวกนี้สองเก้า
ลูกสิบสองคมแม่ลูกลูกแม่สองหมื่นเก้าเอาสิกลับบ้านก็ได้เอาจะคลิปก่อนนะ <laughs> เออเอาใครมองเห็นคลิปนะครับติดต่อเข้ามาได้พี่น้องเด้อสวยๆนะครับตัวนี้แมนบอ
แม่นตัวนี้ก็แม่น
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้บ่เศร้าเอ็ด
สองหมื่นหนึ่งพันเนาะ
ฮะ
เออสองหมื่นหนึ่งพันใส่เลขโทรศัพท์มาให้น้องเลขโทรศัพท์
สักครู่นะคะ
เออเลขโทรศัพท์
เดี๋ยวหากันก่อน
โอ้ได้โฮมดีเนาะพวกใหม่มันโฮมดีเลยพี่คือว่าใส่เลขโทรศัพท์มาศูนย์แปดศูนย์
สองเจ็ดสอง
เจ็ดสองเจ็ดสอง
เจ็ดแปดศูนย์
เจ็ดแปดศูนย์ตัวนี้ทวนไหมแม่นี่สองสองหมื่น
สองเอส
สองหมื่นหนึ่งตัวนี้สองหมื่นเก้าลูกแยก
สิบสอง
เออเอาพี่น้องครับสิกลับบ้านก็เลยทางกลับบ้านผมก็เลยเอาจะคลิปก่อนอ่าบรรยากาศมื้อนี้ขายสีอืดกับบ่อืดสีดีกับบ่ดีเพราะว่ายื่นสลอสแลในห้อยยื่นความกลางในห้อยครับพี่น้องครับน้องผู้ตอกก็ตอกเอาตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงกว่าๆครับพี่น้องครับในห้อยก็ยังบ่หนีไปไสนะโอ้หนีไปไสแล้วมันขายบ่ได้โอ้เขาก็ต้องเขาก็ต้องขายเนาะโอ้พอพันเท่าไหร่นะหัวหน้าครับนี่พอพันยังไงนี่จากได้หาหมื่นบาทอยากหาเต็มหนาเลยวะมันเป็นโควิดแล้วเหรอเต็มหนาเขาเลยคิดอืมอยากได้หาหมื่นสูงเม็ดอ่าประมาณเม็ดเม็ดอ่าเม็ดวัดจากข้างหลังก็ประมาณเม็ดห้าสิบบวกๆครับพอพันเด้อพี่น้องขี่โบกเต็มหนาเขาเลยเมื่อกี้เนาะจากได้หาหมื่นเบิ่งสิไปไทยไข่ดำองศาดีกกแข้งกกขา มาที่ล่ะ เลขหมายมาเลขโทรศัพท์มาที่นี่ เลขโทรศัพท์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สี่เก้าแปด
สี่เก้าแปด
หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ด้วยหนึ่งศูนย์ห้าห้า
หนึ่งศูนย์ห้าห้า มักชอบโทรมาพี่น้องทางนครสวรรค์ครับ
ประกันซึ่ง
รับประกันเซิงบ่
ประกันตำหนิ
ประกันทุกอย่าง
ประกันเชื่อง
ได้ละง่วงง่วงใส่
นี่ประกันเสื่องตัวนี้
เพิ่นจะได้สองหมื่น
สองหมื่นสองเทื่อบ่
สองหมื่นสองเถื่อ
หรือสองหมื่นสี่เทื่อ
เพิ่นจะได้หาหมื่นรอดได้พี่น้องของหาหมื่นรอดได้อยู่ รอดได้อยู่
หาหมื่นหลอด
รอดได้อยู่ครับ ไปพี่น้อง ตัวนี้พอพันตัวนี้ โอ้ สายหูเร็วตัวนี้เลย